27 มีนาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เมื่อคืนนี้มีลมพัดมานิดๆ หน่อยๆ นะครับ คิดว่าฝนจะตก ปรากฏว่าเมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ สิ่งที่เรามาเห็นตอนเช้าวันนี้ก็คือสภาพยอดทุเรียนของต้นนี้นะครับ โดนลมพัดหักลงมา เมื่อเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่กิ่วนะครับ เป็นจุดบริเวณที่เราเคยตัดยอดมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ นี่คือต้นทุเรียนต้นโน้นนะครับ ตรงนั้นเราเคยตัดยอดมาครั้งหนึ่ง เมื่อเราตัดยอดไปแล้วครั้งหนึ่ง ปรากฏว่ายอดใหม่ตัวนี้เขาก็งอกขึ้นมาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่เผอิญว่าน่าจะเจอกับเชื้อรานี่ครับ ในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา จึงทำให้บริเวณนี้กิ่วนะครับ เมื่อลมพัดมาเมื่อคืนก็เลยทำให้กิ่งนี้ ยอดตัวนี้หักลงมานะครับ ก็ถือว่าไม่เกิดความเสียหายอะไรมากนัก เนื่องจากว่าจุดนั้นเป็นจุดที่เราประสงค์ที่จะตัดยอด เอาความสูงของทุเรียนต้นนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ สภาพที่บึงกาฬนี่แล้งมาครบ 1 เดือนแล้วนะครับ ที่ฝนไม่ตกลงมา เมื่อวานนี้เราก็เห็นฝูงบินในการที่จะเตรียมทำฝนเทียมนะครับ ตอนหัวค่ำของเมื่อวานเนี่ย วันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะดำเนินการทำฝนเทียมต่อหรือไม่นะครับ เมื่อวานเนี่ยคิดว่าเป็นช่วงที่เขาบินสำรวจนะครับ บินในแนวระดับต่ำมากนะ ติดใกล้ๆ หลังคาบ้านเรา ฝั่งทางโน้นที่มองไปเห็นขาวๆ นั่นก็คือสภาพของควันนะครับ ไฟไหม้ภูเขาที่ฝั่งโขงฝั่งทางโน้นนะครับ ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ 400-500 เมตรนะครับ เราจะมองไม่เห็นภูเขาตรงริมน้ำโขงเลย เพราะว่าเกิดมลภาวะเรื่องของควันนะครับ ไฟไหม้บนภูเขาไหม้มาประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ เรื่องของฝุ่น PM นี่ไม่ต้องห่วงครับ อยู่ที่บึงกาฬนี่อยู่ในโซนที่ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ รอเพียงฝนตกมาช่วยดับไฟดับควันเท่านั้นเอง วันนี้เขาก็น่าจะทำเรื่องของฝนเทียมต่อเนื่องไปเลย เดี๋ยวเราจะรอดูตอนสายๆ ต่อไปนะครับ บึงกาฬปีนี้แล้งมากครับ เป็นเดือนแล้วที่ฝนไม่ตกนะครับ ส่วนต้นไม้ต้นทุเรียนก็เราก็จะให้น้ำรอคอยฝนไปเรื่อยๆ ครับ ให้น้ำเพื่อประคองเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าน้ำบาดาลก็แห้งนะครับ เราใช้ได้ 2-3 ชั่วโมงน้ำบาดาลก็แห้งนะครับ เราก็ต้องหยุดแล้วก็รอน้ำบาดาลมาทดแทนใหม่ ปีนี้ต้นทุเรียนที่สวนของเรานั้นออกดอกมา 3-4 ต้นนะครับ แต่ก็ร่วงหมดนะครับ เหลือเพียงต้นเดียวคือต้นนั้นนะครับ มีลูกเหลืออยู่ประมาณ 13 ลูกเท่านั้นเอง โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ